น้องเกดกับน้องกัสจะมารีวิว ขนมผักอบกรอบนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวลองชิม เดี๋ยวเรามาลองชิม
อ่ะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ ว่ามันจะกรอบแค่ไหน มันจะแข็งแค่ไหนนะคะ
มันจะอร่อยแค่ไหนนะคะ
อ่าอ่า
นะคะแกะกันเลย
อ่ะส่งมาให้มาม่าตักให้
ให้มาม่าแกะให้นะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องตัด ไม่ต้องตัดฉีกได้เลย
จิ๊บ เป็นถุงซิปล็อกนะคะ
เป็นถุง เป็นถุงซิปล็อกนะคะ
โอ้
โอ้
ว้าว
โห
กลิ่นหอมหอมมากเลยค่ะ
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
นี่นะคะมีประมาณครึ่งถุงได้ก็
โอ้ค่ะ ครึ่งถุงนะคะ
ร้อยเก้าสิบบาทนะคะอัน
ร้อยเก้าสิบบาท
ใช่
นี้
นะคะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวมาม่าที่ค่อยๆเทให้นะ
ระวังหูระวังหู
โอ้โอ้
พวกหนูต้องเคี้ยวฟันข้างๆก่อนนะลูก
ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่ามาดูดู
อันนี้คืออะไร
อันนี้แครอท
ซิใช่แครอทไหมกัดดูซิ
แครอท
อันนี้จะเป็นแค่น่าจะแครอทนะคะ
อืม อันนี้นิ่ม
อืม
อันนี้นิ่ม
เอออันนี้บีรูทไหมสีสีชมพูอ่ะลูกอ่ะลองดูซิอันนี้กล้วยอันนี้พุทราอันนี้น่าจะเป็นมันอันนี้น่าจะแครอท
อืมอันนี้
แครอทอันนี้
อืมอืมมีทั้งกลมแท่งนะ
อันนี้มะเขือเทศ
มีพุทรา เดี๋ยวแม่ลองเคี้ยวพุทราก็อืม
อืม
พุทราอร่อยนะมีมีมีถั่วลันเตาไหมมีเขียวเขียวไหม
โอเค
อ่าลองชิมได้อะไรอะสีเขียว
อันนี้น่าจะ
อ๋อ อืม
นี่นะคะสีเขียว
รู้สึกว่าจะมี
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
เป็นไฟรายไงเลยนี่นี่
นี่
มันฝรั่งมัน
อันนี้อันนี้
ไฟ
ฝรั่ง
ขนุน
อันนี้มันฝรั่ง อันนี้มันฝรั่ง
เออ
อืม
นะคะ โอ้
ทำไมยังไม่เห็นถั่วลันเตาเลยถั่ว
อันนี้จะเป็นขนุน
ถั่วฝักยาว ขนุนเคี้ยวฟันข้างๆนะลูก
อืมเออ
อืม
อย่ากัดฟันข้างหน้านะ
อืม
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 อืมเสียง
กรอบมากเลยค่ะ
อืมอันนี้แท่งอะไรเนี่ย
น่าจะมัน
มัน
มันม่วง
อืม
มันม่วงไหมอ่ะอืม
อืม
อันนี้คืออะไร
บี
บีรูท
บีทรูท
อืมบีทรูท
และอันนี้คือองุ่นแห้ง
อืม ไม่ไม่ใช่
อันนี้พุทรา
อันนี้พุทรา
พุทราเหรอ
อืม อ๋อสรุปแล้วไม่เจออันนี้ไม่มี
แต่มีเขียวๆนะคะตรงเกไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะมาเรามาลองกินบีทรูทกัน
อืม เอามาหาจะหาถั่วฝักยาวให้อันนี้อะไรเอ่ย
ชอบกินมันฝรั่ง
น่าจะแตงกวา
ไม่ใช
ใช่ค่ะ
่
มะนาว
ไม่ใช่
แตงกวาเหรอหรือเอ่อ
เมลอน เมลอน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อะไรนะเออกีวีไหมอ่ะอัน
กีวี
น่าจะใช่กีวีนะคะ
เนี้ยนะคะ
อืมบีทรูทก็อร่อยนะคะกรอบด้วย
มันฝรั่งอร่อยมากเลยค่ะ
อืม ก็
อืม
ก็โอเคนะคะสำหรับยี่ห้อยี่ห้ออะไรเอ่ย
จีนค่ะ
ของจีนไหมอ่ะ
ของจีน ของจีนค่ะ
อืมขอชิมอันนี้บ้าง
ก็ถือว่าโอเคนะกับกับยี่ห้อนี้อันนั้นอะไรแครอทไหมน้องเกส บอกเพื่อนๆสิ
ไม่แน่ใจค่ะแต่อร่อย
คุ้นคุ้น
น่าจะแครอทนะคะ
กีวีไหมน่าที่กะที่กัดกินน่าจะเป็นกีวีอ่ะ อันนี้สำหรับยี่ห้อนี้ถือว่าโอเคผ่าน
นะคะใช่ค่ะ
เราซื้อมายี่ห้อเดียว
ใช่ค่ะ
<laughs> ไปหาซื้ออ่าซื้อทานกันดูนะคะนี่นะคะอร่อยค่ะใช้ได้ อ่า เป็นยังไงมาม่าลองชิมอันนี้ที่แท่งยาวๆนี้น่าจะเป็น
คือมัน
แท่งยาวๆนี้เหมือน
มัน มันม่วง
เหมือนมันม่วงอ่ะเคี้ยวกัดฟันข้างๆนะลูก
ลองชิม ลองชิม คือมันมัน
อื
อืม
ม
อืมเหมือนกีวีเลย
อันนี้กีวี
อืม
น่าจะกีวี
รสชาติเออเป็นมันม่วงค่ะมันม่วงก็กรอบกรอบค่ะ
อืม อืม
อืม อืม
อืม
อืม แม่เคี้ยวให้ฟังเลย
แต่มันกรอบ
อืม มันม่วงกรอบค่ะ
อืม
ไม่ไม่แข็งมาก ถือว่าโอเค
อันเกจะลองกินกล้วยค่ะ
เอ่อระดับแบบ ถ้าผู้ใหญ่กินนะคะ
อันนี้กล้วยเหรอ
อืม
เคี้ยวเคี้ยวฟันข้างๆกันนะลูกอ่า
ข้างข้างข้าง
อืม
ข้างเหรอ อร่อยมากค่ะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยนะ
ใช่ค่ะอร่อยมาก
อืมอืมอ๋อ
ตอนน้องกาคิดว่า
อือหือ
มันอร่อยที่สุดแล้วค่ะ
อืม
เจ๊คิดว่า
เออ
แต่ไม่เหลือมันคือเนี่ย
อันนี้
เจ๊คิดว่าอะไรอร่อยที่สุด
อันนี้ขนุน
เป็นแท่งอันเนี้ย
แครอทไหม
แครอท อืม
แครอทไหม
น่าจะพริก แต่อันเนี้ย
แครอทแครอทอันนี้พุทราลูกแข็งหนูหนูเคี้ยวไม่ได้อย่าฟันหัก
ทำไม
เด็กๆเคี้ยวไม่ได้นะ มันแข็งเกินพุทราต้องเป็นผู้ใหญ่เคี้ยวนะคะ อันนี้ก็ สีน้ำส้มนี่ก็แครอทนะคะก็โอเคค่ะไม่ถือว่าแข็งเด็กๆกินได้ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่าเป็นขนุน
อันนี้ขนุนลูก
ขนม
หนูกินกล้วยเนี่ยกล้วยอันนี้กล้วย
ไม่หนูชอบกินมัน
ก็จะมีกล้วยนะ มันแข็งเกินเดี๋ยวฟันหักลูก
เนี่ย
อันนี้ไม่ได้แข็งนะ
อืมอันนี้อะไรนะ
อืม บิดรู
บีทรูท
บีทรูทบีทรูทนะคะอร่อยค่ะกรอบ
เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอ่ะ
อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กัดฟันข้างๆนะลูกอืม
อันนี้น่าจะเป็น
เอามาเก็บ
แล้วก็
อันนี้คืออะไรอะคะ มะเขือเทศ
อันนี้
มะเขือเทศ
เอ่อ
ไม่ใช่แครอท หรือว่าแครอท
ไม่ใช่แครอท มะเขือเทศ
กล้วยนะลูกอืม ก็โอเคแต่ แต่ก็ว่าในถุงนี้ก็คือแม่ยังไม่เห็นถั่วฝักยาวกับ ถั่วลันเตานะไม่ไม่มีมีมีอันนี้จะเยอะพุทราพุทราเนี่ยจะเยอะ ก็จะเป็นแครอทเยอะ
มาม่าคิดว่าไหนอร่อยที่สุด
อืมมาม่าคิดว่าอะไรอร่อยเหรอหนูว่าอะไรอร่อยที่สุดนะที่หนูชิมอะมาม่าว่าบีรูทอันนี้อันนี้บีรูทก็โอเค
ว่า มัน
ของหนูสองอย่างคือ
อร่อย ก็
แครอทกับอะไรเอ่อผักอะไรนะมาม่าที่ไม่ใช่กีวีแต่มันเป็นสีเขียวอะ
อ๋อสีเขียวกลมๆเหรออืม
มันไม่ใช่กีวี
บิดรู้หนูชิมบิดรู้ได้ปะ
อือฮึลองกินดูหนูต้องกัดฟันข้างๆนะกัดฟันน้องกัดโยกอยู่ค่ะฟันตรงนี้ต้องเคี้ยวอีกข้างหนึ่ง
ได้ อืมอร่อยมาก
อือฮึ
ไม่รู้
ไปหาซื้อกันดูนะคะอ่าน้องเกสชูให้เพื่อนๆดูสิ หาลองซื้อทานนะคะอร่อยค่ะร้อยเก้าสิบบาท
นี่ค่ะ
ก็พอใช้ได้ค่ะ นี่นะคะ ค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามี
คิดว่าไหนไม่อร่อยที่สุด
ของ ก็เมื่อกี้มามาบอกไปแล้วไงว่าอร่อยที่สุดก็น่าจะเป็นบีรูทไง
ไม่อะไรที่ไม่อร่อยที่สุด
อ๋ออะไรที่ไม่อร่อยเหรอ ก็พอกินได้ทุกอย่างอะลูก
แต่อันนี้หนูไม่อร่อยที่สุด
อืม
แล้วน้องเกดจะลองเคาะให้ดูนะคะ
อันนี้มันไม่อร่อยที่
พุทราลูกหนูไม่เคี้ยวกันนะพุทรามันแข็งเกินเด็กไม่ได้นะคะเดี๋ยวฟันหัก
โอ้ โอ้
ก็อืม
อืม
เดี๋ยวถ้ามีถ้าแม่ได้ไปซื้อยี่ห้ออื่นมาอีกเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกนะ
ให้ดู
ใช่ค่ะอันนี้เป็นกิ่งไม้นะคะ
คะ โอเค
กินไม่ได้ค่ะ
อันนี้เป็นมันม่วงนะคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่กิ่งไม้
มันจะกรอบๆแข็งๆค่ะแต่ว่ากินได้นะคะ
มันม่วงมันม่วง เขาเรียกมันม่วงค่ะ
หนูชอบมันมากอะ
โอเค งั้น โอเค จบคลิปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ย
อย่าลืมกดไลค์
ไปซื้อ อืม
ไลค์
กดแชร์
กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเกเกกัน
กด subscribe ให้ช่อง น้องเกดกา Channel ด้วยนะคะ
นะคะ บ๊ายบาย
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย